เป็นอะไรกันจ๊ะ ฮะ จะไปไหนกัน หวี ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก จะกินกุหลาบเหรอคะ ทำไมหน้าหนูขาวจังเลยลูก จริงๆมันก็โทนชมพูอยู่นะเนี่ย อะไรเจ๊ นี่ไปไหนมานี่วิ่งเซแทะๆมานี่ ฮะ อะไรจ๊ะ แม่ไม่ถ่ายหนูเลยอ่ะ หนูเป็นอะไรเนี่ย หนูก็ยังไม่หายสักที ผลัดขนของหนูเนี่ย เนี่ยนะคะ เอาใบไม้มาโรยให้เขานะคะ เต็มเลยมาเป็นฝูงเลยอะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย อุ้ย อุ้ยยายคนนี้ก็จะเอาแต่ชุดค่อย เป็นยังไง เป็นจังได เป็นยังไงเอ่ยโอ้โหเห็นไหมมันเลย มันเลยมันเลย มันเลย อุ้ยตูดใครวะ ตัวไหนอิ่มแล้วก็ไซส์ขนนะคะ ขากล้องก็ไม่ได้เอามาเนาะ วะ มาทำอะไรกันเนี่ย เยอะแยะเลย อุ้ย สลอนเลย อะ โอ้ยดูงอนเขา งอนเขาหนักมากเลยนะคะเนี่ย จะไปไหนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมาจิกเสื้อ โอ้ยนางผมสวยด้วย นี่นะคะสภาพ สะอาดมากน้องก็ไม่มีที่เล่น มันก็ลื่นไปหมดเลยค่ะ ก็สงสารนางก็เลยไปขอใบไม้เขามา <laughs> โอ๊ย ก็ไปขอใบไม้เข้ามาขอลูกใบไม้ลูกค้ามานะคะ ที่บ้านใบไม้มันร่วงหมดแล้วค่ะมันก็มีแต่ต้น อะไรเนี่ย เอ้ยอย่าจิก ต้นเชอรี่ ก็เนี่ยค่ะต้นเชอรี่มันไม่มีใบเลยเห็นไหม เรียบตับเลยไม่เหลือสักใบเลย แล้วจะเอาใบนำไม้ที่ไหนมาให้ใบไม้ให้ไปให้ไก่เล่นนะ ต้นสนมันก็ไม่ร่วงนะคะ พวกนี้คือใบไม้ไม่มีร่วงแล้ว นะคะ เนี่ย <laughs> ว่าไง ว่าจังได ว่าจังได นี่ก็ไก่ใหม่นะคะ โอ้ยจะกลับมาหา มันใกล้แม่เกินนะ มันก็ใส่เต็มจอคนเดียวไงอันนี้เนี่ยอ่ะอยากกินอ่ะอาจิก สามรอบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย จะเอาอีกเหรออ่ะ เอา ยังไงต่อ เอาสามรอบแล้วอ่ะ เห็นไหม ทีนี้เหลือชุดละทีเนี้ย จะเอากระโปรงให้ได้อ่ะ ก็คือกระโปรง <laughs> ใส่กระโปรงลายนี้มานะคะเนี่ย นางจะเอาให้ได้อ่ะ <laughs> ไก่ก็คือไก่ เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะลูกเนาะ อ่ะยังไง โอเคนะจ้า สวัสดีค่ะ